ในการปฏิบัติแล้วเราค่อยรับหน้าที่ในการที่จะต้อง ช่วยผู้อื่นตอนนี้ผู้อื่นวางไว้เลยนะ จะเป็นคนที่รักคนที่เกลียดคนที่อะไรก็วางไว้เลยอย่าไปยุ่งกับเขา เราก็ไม่ได้ใจดำแต่ว่า เราเอาเราให้พ้นเร็วที่สุดอย่าให้มันมีเชื้อเข้ามา เดี๋ยวก็อาบน้ำเดี๋ยวก็ซัก จิตอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็ฟอกจิตอยู่นั่นแหละ เพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาบางทีเรื่องมีนิดเดียวเราก็คิดให้มันมีเรื่องมากๆเต็มหัวอยู่ อย่าขยายเชื้อออกไปอย่าขยายแพร่เชื้อออกไปบางทีมันเต็มแล้วเต็มตัวแล้วมันต้องดันออกก็เลยหาพวก ที่จะถ่ายเทเชื้อออกไป หาพวกคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทีนี้ไอ้คนที่มันมีภูมิคุ้มกันมันยังอ่อนอยู่เนี่ยเชื้อเข้าไปก็คุมอีกแล้วทีนี้ ดำตัวเดียวไม่พอดำไอ้ตัวที่สองตัวที่สามไปแล้ว แล้วก็เลยดำเต็มสถานที่ไปเลยเขาเลยมีกฎระเบียบว่าอย่าไปทำการแพร่เชื้อให้กันนะ เพราะคำพูดคำเดียวเนี่ย มันติดหูและติดใจแล้วและติดจิตในจิตเลยมันเอาไม่ออกเลยติดหัวนั่นแหละติดอยู่ในหัวก็มี ติดหูติดหัวติดอยู่ใน ความรู้สึกในใจของเราแล้วยังอยู่ในใจลึกๆที่เรียกว่าจิต แล้วเมื่อมันเป็นทุกข์อยู่เนี่ย มันฟังธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมมันไม่ได้หรอกเพราะมันมีเชื้อครอบงำอยู่ในตัวเราเนี่ยเราต้องเอาเชื้อพวกนี้ออกเชื้อกิเลสพวกนี้ออก มันไปดูดสมาธิเราหมดเลย ที่เราฝึกสมาธิมาทั้งวันหลายๆวันมา ฝึกมานานๆเนี่ยสมาธิหมดมารก็ครอบจิตอ่ะ คำว่ามารก็คือกิเลสมาร อภิสังขารมารพวกนี้มารบุญมารบาปที่ มันรออยู่นะมันยืนจ้องเราอยู่เป็นคลื่นกระแสวิบากกรรมนี่กรรมเดี๋ยวมันก็ครอบอ่ะ แล้วจะหลอกว่าโอ้ที่นี่ไม่ได้เรื่องหรอก มันได้เรื่องไม่ได้เรื่องมันอยู่ที่ผู้ทำนั่นแหละมันทำแบบโง่ๆทำแบบหลงๆมันก็ ทำให้สิ่งนู้นสิ่งนี้เข้ามาแทรกแซงอย่างนั้น ต้องดูตัวเองให้ดีระวัง